เชื้อไมโครพลาสมาอันตรายกับเด็กแค่ไหน หมอมีคำตอบให้ค่ะ เชื้อไมโครพลาสมาเป็นแบคทีเรียขนาดเล็กค่ะ ที่ทำให้เกิดอาการในทางเดินหายใจได้ค่ะ สามารถติดได้ในทุกช่วงวัย วัยที่ติดแล้วมีอาการเยอะจะเป็นเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตค่ะ เชื้อไมโครพลาสมามีการติดต่อจากคนสู่คนค่ะ ถ้าเผื่อว่ามีคนที่ไออยู่ในบริเวณนั้นค่ะ เราก็จะสามารถรับเชื้อมาได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นห้องแอร์ไม่มีอากาศที่ถ่ายเทค่ะ ก็จะสามารถติดกันได้ง่ายมากขึ้นค่ะ อาการของเชื้อไมโครพลาสมามีตั้งแต่อาการน้อยๆ อย่างเช่นเจ็บคอ คออักเสบ อาการคล้ายๆเป็นหวัด จนกระทั่งถึงอาการที่เยอะขึ้น อย่างเช่น หลอดลมอักเสบ หายใจหอบเหนื่อย ปอดอักเสบ ออกซิเจนในเลือดตก ภาวะแทรกซ้อนของไมโครพลาสมาที่อันตราย อย่างเช่น สมองอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ข้ออักเสบ ถึงแม้ปัจจุบันจะยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันเชื้อไมโครพลาสมา แต่สามารถป้องกันได้ด้วยการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัย ก็จะทำให้เรามีโอกาสติดเชื้อไมโครพลาสมาที่ลดลงค่ะ อาการของการติดเชื้อไมโครพลาสมาอาจจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดทั่วไป แต่หากมีอาการรุนแรงขึ้น หายใจลำบาก หายใจเร็ว หรือว่ามีไข้สูง ควรรีบพามาพบแพทย์ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพลูกน้อย สามารถพามาพบแพทย์ได้ที่ศูนย์กุมารเวช โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ